แม่
ทำไม
สวัสดีครับ แม่สวัสดีดิ
สวัสดีใครอ่ะ
สวัสดีโทรศัพท์ไปเนี่ย สวัสดีก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผมแม่วันนี้ผมจะทำอะไรให้กิน
บ ทำไร
ก๋วยจั๊บไก่ ใส่ข้อด้วยนี่ข้อนี่ข้อ
ก็แม่ จะทำให้แม่กินก็แม่ไม่กินข้อแล้วจะทำให้แม่กินได้ไง
ไก่ที่ไหนนี่มันข้อหมาก็ใส่เลือดด้วยแล้วก็ใส่ตับด้วยแล้วก็ใส่ข้อด้วย ไก่หนึ่งตัวด้วยนี่แล้วก็หัวไชเท้า หัวไชเท้าเรามาสองอัน
ฮะ เดี๋ยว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  หัวไชเท้าไงเนี่ย เขาเรียกหัวไชเท้าหรือ เขาเรียกแฟงเนี่ย
เอาเขาเรียกแฟง
เออ
เอาผมก็ซื้อผิดดิ
เออเหอ
โอ้โหเอาไงวะ เอาไอเดีย
ไปซื้อใหม่
โอ้โห
ตายแล้ว
รออยู่นี่ก่อนนะ
จากหัวไชเท้าเลยกูไอ้ห่า
แม่ หัวไชตีนมาแล้ว นี่นอกด้วยนะ
โอ้โห ยังใหญ่เลย
นี่แม่ ขั้นตอนต่อไปทำไง
เอาเชื้อมาสิเอา
ทำอะไร
ไก่ทานมาสิ
ใส่ถ่าน จะบอกให้ครับแม่ยายผมเป็นคนจุดไฟเก่งมาก แบบจุดไฟให้ครอบครัวอื่นน่ะทะเลาะกันน่ะ ผมกับไอ้ไฟนี่แม่ยายจุดไฟใส่ไฟตลอดเลยทะเลาะกันตลอดที่ทะเลาะกันที่เห็นทะเลาะนะครับแม่ยายก็ใส่ไฟตลอด ไปแม่ยายนั่นไปนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยครับไปเดี๋ยวเราจะมาทำการหั่นผักกันนะผมนี่แล้วก็ปอกเปลือกเสร็จแล้วครับต่อไปก็เป็นการขั้นตอนการหั่นนะครับเอา นั่งเฉยๆอ่ะ ไปตั้งหม้อนะครับผมอะไรอะไรบ่นอะไร แหม ทำให้กินมาบ่นอีก
จริงเลยโอ้โห
ให้ตายเถอะ
ร้อนนี่ยังจะเท
แม่ ตกลงนี่ ลูกเขยทำให้หรือแม่ยายทำเนี่ย
ลูกเขย
ตบมือครับแม่ยายสู้ๆครับโอ้ วันนี้ลูกหลานต้องได้กินก๋วยจั๊บ
อ่ะล้าง
แม่เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
สงสารมัน
จะกินไหมล่ะ
เดี๋ยว
ทำไมอีกเนี่ย
นะครับ แกะเส้น ก๋วยจั๊บนะครับผมนี่เป็นเส้นแบบ สำเร็จรูปนะ ต่อไปนะครับใส่เครื่องผ้าโล แม่ ผ้าอะไรเดินไม่ได้ ผ้าอะไรเดินไม่ได้แม่
พระพิการนะสิ
ฮะ
พระพิการนะสิ
พระพิการที่ไหนพระพิการให้บวชที่ไหนพะโล้ดิ เฮ้ย ไม่ใช่เครื่องพะโล้พูดผิดนะครับเครื่องก๋วยจั๊บเครื่องก๋วยจั๊บ ต่อไปนะครับเป็นการเก็บผักพระเฮ้ยผักชี นี่ ผักชีใบเลื่อยนะครับผม อันนี้ ไม่ได้ขึ้นเองนะแม่ยายปลูกมันก็ลามมาเยอะอย่างนี้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปหาซื้อครับ ขั้นตอนต่อไปครับเป็นการใส่หัวไชเท้านี่ หรือหัวใจจีนหัวไชบาทา ใส่ลงไป ใส่ลงไปครับ เพราะว่าใส่หัวไชเท้าก่อนเพราะอะไรเพราะว่าหัวไชเท้ามันสุกยากมาก แม่นี่หั่นอะไรอ่ะ
หั่นผักชี
โอ้โหหั่นเข้าด้วยอ่ะ ใบเลื่อยนั่นน่ะ โอ้โหมีดโคตรคมเลยอ่ะ หั่นใบเลื่อยเข้าอ่ะโอ้โห
ใส่กระเทียมดองด้วยนะจ๊ะ เมื่อกี้ลืมพูดใส่ไก่ลงไป
อันนี้น้ำตาลใส่กรวดปะ
น้ำตาลปี๊บไม่รู้จักเลยไงมาใส่ไก่เดี๋ยวแม่ไปเอาเอง โอ้ย
ใครจะรู้จัก น้ำตาลใส่กรวด
จะบอกจะไปเอาเองไปเอาเองจะรับอาสาเองอะ
ตอนใส่ไก่นะครับห้ามคนนะครับผมห้ามรุนแรงนะฮะ ห้ามรุนแรง แค่นั้นเนี่ย พอจบ
น้ำมันมีใส่ไปทั้งนี้มัน
นิดเดียวดูเลยดิ ไม่ได้กินดีครับผมวันเนี้ย
แน่แน่แน่ดูไว้เนี่ยน้ำตาลใส่กวดเนี่ยดูไว้
อ๋อนี่ไงน้ำตาลใส่กรวด
เออไม่ใช่สารส้ม
ผิวสารส้ม มันหวานปะ
หวานไหม ต้องลองอ่ะ
กินได้ไหมเนี่ย
ทำไม <laughs> มันไม่ตายละ รอบสุดท้ายนะครับใส่เลือด
แม่ นี่เส้นพร้อมนะครับผมเส้นหมี่เส้นใหญ่ เส้นหลอดเอา เน้นเนื้อ
เนื้อ
เอาเน้นเนื้อไม่ได้เน้นนี่
เนื้ออะไรเล่าบอก
เน้นเนื้อไม่ได้เน้นฟักแตงแตงโม
อ๋อ อ๋อ
ข้อ ไก่กระดูกอะ ตักเหมือนห่วงเครื่องอะพี่น้องดูดิ ตักเหมือนขายอะนี่ทำกินเองนะโอ้โห
ไม่หวงไม่หวงไม่หวง ก็จะเลือกเนื้อให้ไง
ผักชีหอมๆโรยไปครับ นี่พอ ไม่ต้องปรุงนะผมบอกเลย ไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุง
พอไหมเนื้อ
พอแล้ว นี่ ไปชิมน้ำ แม่
เป็นไง
ไม่ต้องปรุงเลย โอ้โห แม่ลองข้อครับ ยุ่ยไหม
ร้อน ยุ่ยยัง
ยุ่ยยุ่ยแม่ ตุ๋นไปอีกหน่อยจะพอดีเลย สุดยอด